สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้ก็จะมาพูดถึง คณิตศาสตร์ธุรกิจและบริการ เป็นการนับวันกู้ยืมเงิน ก็มีตัวอย่าง มาให้ดูกัน อย่างเช่นตัวอย่างนี้จันยากู้เงิน 30,000 บาท ดอกเบี้ย 4,500 บาท อัตราดอกเบี้ย 6% ต่อปี โจทย์ต้องการทราบว่าระยะเวลาในการกู้ทั้งหมดกี่ปี เราก็ใช้สูตร I เท่ากับ P คูณ I คูณ N ซึ่ง I ตรงนี้นะคะก็ แทนด้วยดอกเบี้ย P คืออะไร P คือเงินต้นเงินกู้ 30,000 บาท I เล็กคืออัตราดอกเบี้ย 6% หรือ 6 ส่วน 100 ส่วน N คืออะไร N คือระยะเวลาที่โจทย์ต้องการทราบในวันครบกำหนดในการกู้ครั้งนี้ เราก็นำตัวเลข แทนค่าในสูตรได้เลย ก็จะได้เป็นดอกเบี้ย 4,500 เท่ากับ 30,000 เงินกู้ คูณด้วย 6% ก็คือ 6 ส่วน 100 แล้วก็คูณด้วย n หลังจากนั้นทำยังไงต่อเราก็จะย้ายข้าง ย้าย 30,000 30,000 คูณอยู่ย้ายมาหาร 4,500 100 หารอยู่เราก็จะย้ายมาคูณ แล้วก็ 6 คูณอยู่เราก็จะย้ายมาหารนะคะ เราก็จะได้ตามนี้เลย 100 หารอยู่เราย้ายมาคูณ ส่วน 30,000 นะคะ แล้วก็ 6 ซึ่งคูณอยู่เราก็จะย้ายมาหารก็จะได้ตามนี้เลย ถ้าเราสังเกตนะคะ คูณหารข้างบนมันก็จะมี 0 เราสามารถ ตัด0ออกก่อนได้เลยนะคะ จะได้คำนวณง่ายขึ้น ถ้าคนไหนที่มีเครื่องคิดเลข ก็ 4,500 คูณ 100 ได้เท่าไหร่ก็หารด้วย 30,000 คูณ 6 ได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเหลือ 45 คูณ 1 ก็จะได้เท่ากับ 45 ในส่วนของข้างล่างเหลือ 3 คูณ 6 3 คูณ 6 ได้เท่าไหร่ได้ 18 3 คูณกับ 6 นะคะได้ 18 45 หาร 18 ได้เท่าไหร่ 18 1 18 18 2 3 16 ถ้าเป็น 18 3 เกินนะคะ ตรงนี้ก็จะ ได้อยู่ที่ 2.5 ดังนั้น n ของเราเท่ากับเท่าไหร่คะ n ของเราคือระยะเวลาครบกำหนดนะคะ 2 ปีครึ่ง 2.5 นะคะ ตรงจุด5นี้คือครึ่งหนึ่งนะคะ ก็จะได้อยู่ที่ 2 ปี ครึ่งตอบ 2.5 นะคะ ข้ององู ต่อไปค่ะ ตัวอย่างนี้กู้เงินมาวันที่ 21 มีนาคม ครบกำหนด 110 วัน ครบกำหนดชำระตรงกับวันที่เท่าไหร่เดือนอะไร จากโจทย์เขากำหนดมาให้ 110 วัน เราไปดูที่วันที่กู้ 21 มีนาคมยังไม่สิ้นเดือนเลยนะคะ ดังนั้นเราก็จะนับวันต่อจากวันที่ 21 วิธีการนับวันที่เหลือของเดือนมีนานะคะ เราก็มาดูที่มีนามีทั้งหมด 31 วันค่ะ ลบวันที่กู้ก็คือ 21 ก็จะเหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 10 วัน ต่อไปต่อจากเดือนมีนาก็คือเดือนเมษายนมีเท่าไหร่ 30 วันค่ะ 30 วัน บวกกันได้เท่าไหร่แล้ว บวกกันได้ 40 วัน ต่อไปค่ะ ยังไม่ครบ 110 วันนะคะ พฤษภาคมมี 31 วัน 31 บวกกับ 40 ได้ 71 วันแล้ว ยังไม่ครบนะคะ ต่อไปค่ะ เดือนมิถุนายน 30 วัน รวมได้เท่าไหร่ได้ 101 วันแล้ว จากโจทย์เราต้องการ 110 วัน เหลืออีกกี่วันคะ ตอนนี้เราได้ 101 วันแล้ว เหลืออีก 9 วันค่ะ ดังนั้นต่อจากมิถุนาก็คือเดือนกรกฎาคมนะคะ 9 วัน 9 วันก็ตรงกับวันที่เท่าไหร่เอ่ย ตรงกับวันที่ 9 นะคะ เดือนกรกฎาคมนั่นเอง ไปดูเพิ่มเติมนะคะ ในโจทย์ตัวอย่างนี้กู้เงินเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ครบกำหนด 7 เดือน วันครบกำหนดตรงกับวันที่เท่าไหร่เดือนอะไร ก็ไปดูที่กู้เงินวันที่เท่าไหร่คะ 28 กุมภาพันธ์ 7 เดือนนะคะ เดือนแรกต่อจากกุมภาพันธ์ก็คือวันที่ 28 มีนาคม 1 เดือนแล้วนะคะ 2 28 เมษายน 3 28 พฤษภา 4 28 มิถุนา 5 28 กรกฎาคม 6 28 สิงหา และ 7 28 กันยายนค่ะ ตรงกับข้อคอควายนะคะ 28 กันยายน นี่คือเป็นการนับเดือนนะคะ ต่อไปค่ะ ในตัวอย่างนี้นาย A กู้เงินจากนาย B เมื่อวันที่ 1 ตุลาคม ปีพ.ศ. 2564 นาย B จ่ายเงินต้นและดอกเบี้ย วันที่ 30 เมษายน ปี 65 มีกำหนดระยะเวลาครบกำหนดกี่วัน โจทย์ต้องการทราบวันที่ครบกำหนดนะคะ ว่าตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมจนถึงวันที่ 30 เมษายน รวมแล้วทั้งหมดกี่วัน เราไปดูที่วันกู้ยืมเลยก็คือ 1 ตุลาคมยังไม่สิ้นเดือนเลยนะคะ ตุลาคมมีทั้งหมด 31 วันลบวันที่กู้ก็คือวันที่ 1 เหลือเท่าไหร่เหลือ 30 วัน ต่อไปค่ะ เดือนต่อไปพฤศจิกายน ปีเดียวกันนะคะ 30 วัน เดือนธันวาคมปีเดียวกันค่ะ 31 วัน มกราคมปี 65 ค่ะ ข้ามปีแล้วนะคะ 31 วัน กุมภาพันธ์ปี 65 ค่ะ 28 วัน มีนาคมปี 65 ค่ะ 31 วัน และ 30 เมษายนวันครบกำหนดนะคะ ตรงกับวันสิ้นเดือนพอดีนะคะ ดังนั้นเมษายนก็เลยมี 30 วัน เราไปนับกันนะคะว่าได้ทั้งหมดกี่วัน ใครจะนับ 30 บวก 30 บวก 31 บวก 31 บวก 28 บวก 31 บวก 30 ก็ได้นะคะ ทีนี้ครูก็จะมาบวกทีละคู่แล้วกันนะคะ เดือน 2 เดือนแรกค่ะ 30 บวก 30 ได้เท่าไหร่ 60 ค่ะ ต่อไปค่ะ ธันวากับมกราบวกกันได้ 62 วัน กุมภามีนา กุมภาบวกกับมีนาได้เท่าไหร่ได้ 59 วัน 59 วันนะคะ ต่อไปค่ะ60 บวก 62 ได้เท่าไหร่ได้ 122 วัน แล้วก็ 59 บวกกับ 30 นะคะ ได้เท่าไหร่ 5 กับ 3 ได้ 8 ได้ 89 วัน 89 บวกกับ 122 นะคะ ได้เท่าไหร่ ได้ 9 บวก 2 ได้ 1 9 บวก 2 ได้ 1 นะคะ ทด 1 8 บวก 2 ได้ 10 บวกกับตัวทด 1 ได้ 11 ยังทด 1 อยู่ 1 บวกตัวทด 1 ก็ได้เท่ากับ 2 รวมแล้ว 211 วันค่ะ ตรงกับข้อไหนข้ององูค่ะ เป็นไงบ้างคะการนับวันนับเดือน แล้วก็นับปีของการครบกำหนดชำระไม่ได้ยากเลยนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ มันฝึกฝนค่ะ โชคดีเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ